เลขชุดนี้หนึ่งปีมีครั้ง ปังทุกครั้ง งวดนี้ ปีนี้ชัดๆจัดไป งวดวันที่ สิบหก พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน เป็นยังไงกันบ้างคะ อากาศเริ่มเย็นแล้ว ยังไงก็รักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ ต่อเนื่องกันอีกคลิปเลย เลขชุดนี้ หนึ่งปีมีครั้ง และจากข่าวข่าวเขาก็บอกว่าเลขที่เกี่ยวข้องปังทุกครั้งค่ะ ดังนั้นปีนี้งวดนี้ก็จัดไปจ้า ก็จากข่าวข่าวล่าสุดเมื่อวันที่ สอง พฤศจิกายน หกสาม ที่ผ่านมา ณ บริเวณด้านหน้าพระร่วงโรจนฤทธิ์ที่สร้างขึ้นตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ หก และนำมาประดิษฐานไว้ที่องค์พระปฐมเจดีย์จังหวัดนครปฐม ตั้งแต่วันที่ สอง พฤศจิกายน สองสี่ห้าแปด ซึ่งถ้านับถึงเมื่อวานนี้คือวันที่ สอง พฤศจิกายน หกสาม ก็ครบรอบ หนึ่งร้อยห้า ปีพอดี นับตั้งแต่วันที่มีการประดิษฐานไว้ที่องค์พระปฐมเจดีย์แห่งนี้ ดังนั้นเมื่อวานนี้จึงได้มีพิธีครบรอบคล้ายวันเกิด หรือวันครบรอบการประดิษฐานองค์พระร่วงครบ หนึ่งร้อยห้า ปี และแน่นอนค่ะ พิธีนี้จัดขึ้นมาทุกปีและยิ่งใหญ่มาก โดยบรรยากาศในงานก็พบว่าเนืองแน่นไปด้วยสาธุชนเป็นจำนวนมาก ที่หลั่งไหลกันมาจากทั่วสารทิศและทั่วฟ้าเมืองไทย ทั้งนี้ก็เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ตนเองและคนในครอบครัว ซึ่งก็เป็นความเชื่อของคนไทยชาวพุทธอยู่แล้ว ดังนั้นจำไว้นะคะ ทุกวันที่ สอง พฤศจิกายน ถ้ามีโอกาสอย่าพลาดเด็ดขาด และที่สำคัญในพิธีทุกๆปีก็จะมีการจับฉลาก เพื่อหาประธานลูกศิษย์พระร่วง เพื่อเป็นตัวแทนสาธุชนที่มาร่วมพิธี ในการอัญเชิญเทียนชัยเพื่อให้ประธานจุดเทียนถวาย ซึ่งเชื่อกันว่าถ้าใครมีโอกาสได้เป็นผู้โชคดีก็ถือว่าเป็นสิริมงคลต่อตัวเองยิ่งนัก ไม่แน่นะคะ ถ้าเราไปร่วม เราอาจจะเป็นผู้โชคดีคนนั้นก็ได้ ส่วนในปีนี้ผู้โชคดีคนนั้นก็เป็นหญิงสาวคนหนึ่ง ซึ่งได้แก่หมายเลข หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง สาธุค่ะ ดีใจแทนพี่เขาจริงๆ ถือว่าเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตเลยนะคะ และแล้วก็มาถึงสิ่งที่พวกเรารอคอยกันแล้ว เพราะลูกศิษย์ลูกหาพระร่วงต่างรู้ดีว่า เลขที่เกี่ยวข้องในพิธีนี้ปังทุกปี อีกครั้งนะคะ ลูกศิษย์ลูกหาพระร่วงบอกว่า เลขที่เกี่ยวข้องในพิธีออกทุกปี ดังนั้นปีนี้คอหวยทั้งหลายก็ไม่ขอพลาด ขอจัดเต็มเลขที่เกี่ยวข้องในพิธีครั้งนี้ ไม่ว่าจะเป็นหมายเลขประธานลูกศิษย์ หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง สวยๆเลยค่ะ รวมทั้งครบรอบวันเกิด หนึ่งร้อยห้า ปี อีกครั้งนะคะ หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง และ หนึ่งศูนย์ห้า ยังไม่หมดค่ะ นอกจากนี้เลขที่คอหวยจะตามกันในงวดนี้ก็จะเป็นปีที่ประดิษฐานพระร่วง ณ องค์พระปฐมเจดีย์แห่งนี้ก็ชัดๆเลยจ้า สอง สี่ห้าแปด รวมทั้งวันเดือนปีที่มีการนำพระอังคารของรัชกาลที่หก มาบรรจุไว้ใต้ฐานองค์พระร่วง ก็คือวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองสี่หกเก้า หรือ สามหนึ่งศูนย์แปด สองสี่หกเก้า ก็สวยๆเลยค่ะ สาธุค่ะเพื่อนๆ ยังไงมาลุ้นกัน ชุดนี้ที่เขาบอกว่าปังทุกครั้งทุกปี ปีนี้งวดนี้จะปังกันอีกไหม ยังไงก็ขอให้สมหวังปังๆกันนะคะ สาธุ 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 ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าป๊าด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ รวยๆเฮงๆนะคะ จุ๊บๆ